คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเราก็นะคะจะมาตามต่อหวยลาวเซียนใบ้นะคะผู้ชมเนาะเข้าเต็มเต็มนะคะเข้า เจาะ2ตัวบนนะคะ งวดนี้นะคะวันที่7นะคะเราก็ นี่ของเซียนใบ้นะคะผู้ชมเลขในตารางกับเขาพ้นเจาะบนนะคะนี่เจาะบน24นะคะ75ส่วนตัวเลขนะคะที่เซียนให้ตีตารางเห็นไหมท่านผู้ชมเนาะกับจะเป็นเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่งวดนี้เซียนมันจะให้แนวทางนะคะตัวใดเนาะนะคะผู้ชมเราก็มาดูตามต่องวดนะคะ เลขเซียนก็เข้าเต็มๆนะคะ งวดนี้เซียนเพิ่นให้เด่นเก่าร่อง7นะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาคัดลอกออกใหม่เนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นชัด เซียนก็ขอบพระคุณเซียนเหมือนเดิมเนาะนะคะผู้ชมไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าเซียนก็ให้แนวทางเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ก็มีเขามีหลุดนะคะผู้ชมเนาะผิดพลาดประการใดนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะ อันงวดนี้นะคะผู้ชมมันให้เด่นเก่าเด้อนะคะเด่น9รอง7นะคะ เด่น9รอง7เลขในตารางนะคะมี9มี7นะคะ มี0นี่เป็นตัวเลขในตารางของเซียนนะคะ ส่วนตัวเด่นเน้นๆนะคะก็จะเป็นตัวที่เซียนนะคะตีตารางกรอบสี่เหลี่ยมมาให้นะคะผู้ชมเนาะ เพิ่นให้ยังเนาะได้98นะคะ เขียนตัวบักใหญ่นะคะผู้ชมเนาะ98อันนี้เป็น98และ93ตีตารางผิดตัวนี้ นะคะ ส่วนตัวรองนะคะเซียนให้78และ79นะคะ79นะคะ ชุด3ตัวบนนะคะก็มี938นะคะ098 903 903นะคะอันนี้เป็นชุด3ตัวบนนะคะ ชุด2ตัวบนนะคะก็มี 37นะคะ เอาคือเขียนวันนี้2ตัวบนเด้อนี่นะคะผู้ชม80เขียนห่างนะจักน้อยเนาะแล้วก็03นะคะ03อันนี้2ตัวบนนะคะคือห่างกันแถวนะคะ ชุด4ตัวนะคะของเซียนใบนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขเบิ้ลก่อน98นะคะ38 98 38นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น88 2ตัวล่างเพิ่นมีอย่างวะมี09 07ตัวนี้09 07เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็ จะตีตารางให้ก่อนเนาะนะคะว่า ตัวเด่นๆเน้นๆก่อนนะคะคุณผู้ชมเนาะ ก็จะมี เ9มี7นะคะมี3เด่นเก้านะคะรอง7เด้อนะคะคุณผู้ชม ชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเนาะดูเป็น แนวทางเนาะนะคะ ไม่ได้ตีตารางตัวนี้บ่ ไม่ให้ตีตาราง7 9นะคะตีผิดนะ แล้วก็903นะคะ อันนี้ชุด3ตัวนะคะ นี่แหละท่านผู้ชมส่วนมากเลขเสี้ยนที่เพิ่น กากบาทให้ข้างๆนี้นะคะจะเป็นตัวเด่นๆเน้นๆนะคะแล้วก็03นะคะ38เด้อนะคะ และ88อันนี้เราไม่เอาหมดทุกตัวก็ได้ ก็พิจารณาคัดกรองเบิ่งซอยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะว่าเลขของแต่ละเซียนนะคะแอดมินก็จะไปสรุปหาตัวเจาะเด่นๆเน้นๆมาให้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดมินก็ให้เข้า61อยู่นะคะ นี่ก็เป็น07นะคะ ก็จะย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้ำตัวเลขของเซียนใบก่อนนะคะ เด่น9นะคะรอง7เลขในตารางมี9มี8มี0นะคะมี3มี7เนาะนะคะ เสียงรถกระดังในจักหน่อยเด้อนะคะท่านผู้ชมข้างบ้านนะคะ แล้วก็98 98 93นะคะ7ก็มี78 79นะคะ ส่วนเลข3ตัวมี938นะคะ098 903นะคะ2ตัวบนนะคะมี 7 8 0และ03นะคะ ชุดเบิ้ลก็มี88นะคะชุด4ตัวนะคะ98 38นะคะเด่นๆเน้นๆก็เป็น38ชุด2ตัวล่างนะคะให้0นะคะมี09และ07นะคะ ท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งซอยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะว่าแนวทางของเซียนใบ้นะคะวันที่7นะคะตรงกับวันพุธนะคะ บางครั้งเลขเซียนเพิ่นก็มีเขาไม่หลุดเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราก็แต่ว่าส่วนมากเลขเซียนมันก็เข้าดีนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมของเซียนใบ้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาหลายตัวนะคะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นตัวเด่นๆเน้นๆนะคะก็จะเป็น79เด้อนี่นะคะ03 38และ07นะคะส่วนฝั่งนี้นะคะ3993เนี่ยเพิ่นว่าให้กลับเด้อตัวนี้นะคะท่านผู้ชม3993นี่เน้นตัวกลับนะคะ นี่เน้นตัวกลับก่อน นี่เน้นตัวกลับนะคะเนี่ยก็คือ93 3993แล้วก็37 88 07นะคะนี่เป็นส่วนของในตารางนะคะในตารางก็คือเลขเข้าดีนะคะของเซียนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะผู้ชมเนาะสวัสดีค่ะนะคะ ก็ เจอกันคลิปชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะผู้ชมแอดมินก็จะไปหาเลขเด่นเลขล็อกกำลังวันนะคะเลขออกบ่อยนะคะมาให้ท่านผู้ชมนะคะวิเคราะห์เบิ่งซอยกันเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอให้ เลขภาวนาให้เลขเซียนใบ้เขาเนาะงวดนี้หิ่งๆปังๆนะคะรวยๆนะคะสวัสดีค่ะนะคะ มัก03เนี่ย37เนาะ